วันนี้เราจะมาทำไส้กรอกอีสานนะคะ ตอนแรกตำกระเทียมก่อน เอากระเทียมมาตำก่อน ตำให้มันละเอียด แล้วก็เอาหมูสับใส่ลงไปเลย หยิบหมูสับใส่ลงไปเลย แล้วก็ผงปรุงรส รสหมู ใส่ลงไปเลย กะเอาเด้อพี่น้อง ใส่เกลือเล็กน้อย มันสิเค็มเล็กน้อย แต่ก็บ่ใส่ คันใส่น้อยหลายมันก็สิบ่เป็น มันก็บ่ส้ม แล้วก็ใส่ข้าวเหนียว ใส่ลงไป แล้วก็พริกไทยตาม พอ อันนี้แล้วก็ตำเลย แต่ว่าบางคนเขาก็ใส่นวดเอา แต่ว่าทางนี้ตำเอา จะได้เข้ากัน ถ้านวดมันสิบ่เข้ากันปานใด เอาตำเอาดีกว่า นี่ นี่กะให้มันเหนียวจั่งซี้เลยนี่ นี่เหนียวตุ้ยๆจั่งซี้เลย นี่ แบบยกบ่ขึ้นเลยนี่ เหนียวแบบ เอ้ย สุดยอดจริงๆ อ่า เอาละ แผ่นแป้งเวียดนาม เราก็แกะออกเลย แผ่นแป้งเวียดนาม อืม จะเป็นจั่งซี้ แล้วก็จุ่ม เราก็จุ่ม จุ่มรอบหนึ่ง ให้มันอ่อนโต ให้มัน มันจั่งได้พับได้ จุ่มรอบหนึ่ง อืม เราก็พับข้างซะก่อน พับข้าง พับข้าง แล้วก็พัน พัน พัน นี่ พอได้แล้วเราก็ตัดพอคำ ไส้กรอกอีสานร้อนๆจ้า อายออกทวนๆเลย พู้นนะ เอาคำน้อยๆ เสียง เสียงกรอบ พู้นนะ โอ้โห เราก็ใส่บักพริกเข้าไป คำเลย อืม กรอบ อืม ฮ้อน อืม คำใหญ่ๆเลย นี่ เฮ็ดกินเองไปเลย